ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไม่ว่าคลิปนี้จะไปเด้งหน้าฟีดของใครนะคะและคุณกำลังกังวลใจอยู่เรื่องความรักของคุณว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรและเป็นเช่นไรนะคะ แวะดูคลิปนี้นะคะแปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันและพลังงานของไพ่ชุดนี้อยากส่งพลังงานนี้ถึงคุณนะคะก่อนอื่นบอกแบบนี้ทุกคนที่มาชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพลังงานของไพ่ชุดนี้เป็นพลังงานดูแบบรวมๆอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่หมอจะเปิดให้3ใบนะคะความรักในช่วง3วันนี้ก็แล้วกันจะเป็นยังไงนะ ค่ะมาดูกันนะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะว้าวขึ้นไพ่ The Star นะความหวังสำเร็จแปลว่าความรักที่คุณคาดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะครับปัญหาที่อึดอัดใจและอยากจะปรับความเข้าใจอยากจะคุยกันหรือใครที่บล็อกคุณติดต่อไม่ได้หรือไม่คุยกับคุณนะคะคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีการลงเอยมีการปรับความเข้าใจกันไปในทางที่ดีขึ้นมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักของคุณสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องคำพูดการตกลงการเจรจาแล้วก็ความใจเย็นนะคะตอนนี้มาดูใบที่2ใบถัดไปใบที่2ขึ้นไพ่10ไม้เท้าแปลว่าความรักของคุณในช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะแยกกันบางคนอาจจะห่างกันไพ่10ไม้เท้าหมายถึงการเดินทางแยกห่างจากไปนะสำหรับใครที่ห่างไปแล้วจากกันไปแล้วหยุดคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะความรักของคุณนะคะภายใน3วันนี้อาจจะได้ข่าวจากเขาใครที่กำลังรอคอยเขาอยู่เขาจะกลับมาแล้วก็ติดต่อกลับมาหาคุณแล้วก็อยากปรับความเข้าใจกับคุณตอนนี้มาดูใบที่3ค่ะ ใบที่3ว่า Eight of the Wands หมายถึงความสัมพันธ์ Eight of the Wands เนี่ยหมายถึงการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็หมายถึงการขยับความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบอกเลยจะได้ขยับความสัมพันธ์สำหรับใครรู้สึกว่าที่ผ่านมาความรักของคุณไม่ค่อยหวานแหววในช่วงนี้อาจจะมีการขยับหวานขึ้นลึกซึ้งกันมากขึ้นแล้วก็มีเวลาให้กันมากขึ้นประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่กำลังเจอปัญหากันอยู่ไม่เข้าใจกันน้อยอกน้อยใจงอนกันพี่หมอเห็นพลังงานว่าจะได้กลับมาง้อกันนะได้มาคุยกันได้เคลียร์ใจกันแล้วก็ความสัมพันธ์เหมือนจะไปต่อได้นะอึดอัดใจแต่พอคุยกันเข้าใจกันแล้วก็ยังเดินหน้าไปต่อได้อย่างแบบสวยๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอปัญหาหลายๆอย่างอยู่เรื่องความรักและคำทำนายนี้มันตรงกับใจนะคะ ก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้พลังงานของไพ่ทั้ง3ใบนี้ส่งผลถึงคุณนะคะแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอน้ำหวานเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ